สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมว่าเป็นกิจกรรมที่เพื่อนๆหลายคน น่าจะรอคอยอยู่นะครับ นั่นก็คือกางเกงช้างนั่นเองนะครับ มันจะมีมาแบบ2รูปแบบนะครับเพื่อนๆแบบการันตีเลยกับแบบสุ่มเอานะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะกางเกงช้างนะครับเพื่อนๆไหนเอ่ยแฟชั่นนะครับ แบบซื้อเลยนะครับ ก็จะเป็น555เพชรนี่คือได้เลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ผมก็ไม่รู้จะทำคลิปทำไมนะ มันก็ง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ทำให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่า555เพชรเนี่ย กับ700เพชรเนี่ยมันจะ พอหรือเปล่านะครับ ว่าอันไหนจะหมดเยอะหมดน้อยกว่ากันนะครับ นี่นะเพื่อนๆ10 กล่องเนี่ย ถ้าเราเอา20 กล่องเนี่ย มันก็เหลือประมาณ400เพชรนะครับ แต่ก็เราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าได้เลยก็จะประหยัดไป155เพชรนะครับ กับซื้อเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ20 กล่องนะครับเพื่อนๆ แล้ว20 กล่อง ได้มาเท่าไหร่เอ่ย เอามันกดเปิดทีเดียวเลยเหรอเมื่อกี้ เอาอยู่ไหนเอ่ยกางเกงช้าง แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ แลกโทเค็นนะครับ เอาอยู่ไหนเอ่ย ผมเจอแล้วนะครับเพื่อนๆ กางเกงช้างนะครับนี่ อ๋อ นี่แลกเปลี่ยนนะ อ๋อ เมื่อกี้เรา400เพชรนะครับ เราได้มาอยู่แค่ เราได้มาเท่าไหร่เอ่ย อ๋อ เรามีแล้ว49นะครับ เมื่อกี้400เพชร เราได้แค่49อันนะครับ ยังขาดอีกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะซื้อเพิ่มนะครับ เราเหลือเพชรอยู่ประมาณ380นะครับ เราจะซื้อเพิ่มไปให้เท่ากับ เราซื้อไอ้นี่เลยนะครับ แบบซื้อร้านค้าเลยนะนี่ประมาณนี้ อีก6กล่องนะครับผมจะลองเปิด ได้เลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ได้มาเลยนะครับ แล้วก็ได้มาอีก9อันนะครับ นี่คือแบบ เราเปิดแล้วได้เลยนะ โทเค็น ได้มาแค่9อันนะครับ ก็จะเป็นตอนนี้ทั้งหมดผมมีอยู่อีก58อันนะครับ ก็สามารถไปแลกของพวกนี้ได้เลยนะครับ 2อย่างนี้นะ นี่เป็นเสื้อนะครับเสื้อช้างนะ ผมกดแลกไปแล้วกันนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ เป็นพวกสกินปืนนะครับเดี๋ยวผมแลกไปให้อ๋อ มันแลกได้แค่ครั้งเดียวนะเพื่อนๆยังเหลือโทเค็นอีก46อันนะครับ ก็สำหรับผมหมดพอๆกันแต่ในความคิดผมว่าถ้าดวงไม่ดีอ่ะ ผมว่ากดซื้อไปเลยน่าจะดีกว่านะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับกางเกงช้าง ใส่กับชุดอะไรและเหมาะบ้างนะครับ ผมว่ารองเท้าต้องเป็นรองเท้าแตะนะไม่ก็ถอดรองเท้าก็ได้นะครับ นี่แตะดำก็สวยนะครับ นี่แบบถอดรองเท้านะครับเพื่อนๆอ่ะมาดูกันนะครับอันนี้เป็นกางเกงช้างนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นเสื้อช้างนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเพื่อนๆ ใส่กับชุดอื่นได้ไหมก็เดี๋ยวลองกัน มีชุดไหนบ้าง อันนี้ชุด OVP เก่านะครับ ก็สวยอยู่นะครับเพื่อนๆมันเป็นสักฟ้าสักดำ ผมว่าสักดำกับสักทองอาจจะเข้าอยู่นะครับ แล้วก็นี่ OVP ใหม่นะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ สักสีขาวก็ได้นะครับ เราจะมีเสื้อตัวไหนอีกเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เสื้อสตรีทคิงนี่ก็ได้อยู่นะครับ ชุดแต่งงานนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นสักทองนะที่จะดูสวยสุดนะครับสักทองกับสักดำนะครับ ไม่ก็คอเต่าสีดำก็สวยนะครับเพื่อนๆนี่ประมาณนี้เลยนะครับ เนาะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆกิจกรรมในวันนี้ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมหมดไปประมาณ550เพชรนะครับโดยประมาณนะครับผมว่าผมแนะนำว่าซื้อเลยดีกว่านะครับถ้าเพื่อนๆมีงบถึง555เพชรนะครับผมว่าจะคุ้มกว่านะครับ แต่ถ้าเมื่อกี้ผมสุ่มไปเนี่ยมันไม่ได้กางเกงเลยมันก็ต้องไปเสียเพชรเพิ่มอีกนะครับ ในความคิดส่วนตัวก็คือซื้อคุ้มกว่านะครับดีกว่ามาสุ่มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ